Hi guys สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ livetopia เนี่ยก็ได้อัปเดตแล้วค่ะ นี่เลยเดี๋ยวซินนะคะจะพาทุกคนไปดูบ้านใหม่ก่อนเนาะซึ่งมันอัปเดตบ้านใหม่แล้วก็มี เป็นห้างแบบเป็นที่ขายโมเดลนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน แต่ว่าอย่างแรกเลยเราก็ต้องไปบ้านใหม่กันก่อนเลยนะคะ โอเค นี่เลยก็จะเป็นบ้านใหม่ของเรานะคะ ซึ่งมีความสวยงามนะ เพราะว่าด้านนอกเนี่ยเขาจะเป็นแบบ เอ่อ modern นะคะ แล้วก็ข้างในมันจะเป็นคลาสสิกคลาสสิกนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวเราขอล็อกบ้านแบบล็อกสองชั้นเลยนะคะ เพราะว่าถ้า เอฟ ซี เนี่ยตามไปจริงๆนะคะ เอฟ ซี ตามมาได้นะ แต่ถ้าตามไปนะคะซินก็จะ lag มากๆเลยนะคะ นี่แค่อัดก็เริ่ม lag แล้วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูรอบๆบ้านกันก่อนเลยดีกว่า นี่เลยนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นต้นไม้อะไรอย่างงี้ก็น่าจะไม่มีอะไร มีสระน้ำพุด้วยนะทุกคน สวยงามมากๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้คือสีสันเขาแบบ สดใสมากๆเลย นี่นะคะ ข้างแบบข้างในเขาก็จะแบบคลาสสิกนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อโซฟานะคะ เป็นห้องนั่งเล่นเนาะ แล้วก็มีโต๊ะกินข้าวใช่ไหมเอ่ย นี่เดี๋ยวเราจะ ไปดูห้องครัวกันเลยดีกว่า นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นครัวแคบๆนะคะทุกคนไม่ค่อยมีอะไรเยอะ เป็นแนวคลาสสิก นี่ก็จะเป็นหลังบ้านนะคะ คือแบบอุ๊ย มันเป็นสระน้ำรอบบ้านเลยเหรอทุกคน สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันต่อเลยดีกว่า ไปกันเลยค่ะ โอ้โห บันได บันไดแอบแคบไปหน่อยนะทุกคน แล้วก็ ยังไงอะมันหลายชั้นด้วยเนาะ นี่แต่อันนี้ก็จะเป็นชั้นสองนะคะ แล้วก็มีตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ที่ออกกำลังกายอะไรต่างๆ มีลู่วิ่ง มียิมนาสติก ใช่ปะ โอเค ช่างมันเถอะนะคะทุกคน เดี๋ยวเรียกผิดไม่เอาเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องครัว เอ้ย ไม่ใช่ห้องครัวว่าสั้น ห้องครัวทุกคน ห้องครัว ห้องนอน ห้องนอนนะคะทุกคน ไม่ใช่ห้องครัว ซินมึนแล้วค่ะ โอเค ออกมาจากระเบียงค่ะ ก็จะเจอกับ เอ๊ะ นี่คืออะไรทุกคน ทุกคนว่ามันคล้ายอะไร เราเก็บไว้ก่อนเลยดีกว่านะคะทุกคน หยิบได้ นี่ไง โอเค ให้ทุกคนเก็บไว้ก่อนเลย เดี๋ยวเราจะไปรีวิวส่วนอื่นของบ้านก่อนละกันเนาะ โอเคค่ะ ไปกันเลย ทุกคน อันนี้ห้องนอนนะ หนูห้องครัวนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราออกไปก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันต่อ นะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะ อุ้ย วิว มันเป็นกระจกใสเลยนะคนเห็นวิวรอบๆเลยนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง เราเข้าห้องไหนก่อนดี อ๋อ ประตู เปิดห้องนู้นแล้วเข้าห้องนู้น เอาปิดใส่เราอีก อ้าว ประตูห้องนี้เปิด อ้าว โอเค เข้าห้องนี้แล้วกัน จบๆนะคะทุกคน นี่ อุ้ย สวยงาม เป็นสีชมพูดีไซน์เจ้าหญิงเลย อุ้ย เลิศ ดีงามมาก มี walk in closet ด้วยนะคะทุกคน walk in closet นะคะ แล้วก็มีเตียงสีชมพูน่ารักมาก อ้าว อันนี้อะไรเอ่ย เมืองโหลตู้ปลาคือ อ๋อ อ๋อ sandbox เนาะนี่ไงมันจะเป็นแบบ land เลยนะคะ มันจะเป็นเมืองของเราแล้วก็โมเดลที่เราได้มานะคะ ก็จะถูกจัดวาง แต่ว่าของซินไม่ค่อยสวยนะคะทุกคน เพราะว่าโมเดลที่ซินได้มาก็เกลือๆทั้งนั้นนะคะ นี่รถนะคะที่ได้มามันก็จะแบบเขาก็จะเอามาตกแต่งเอามาวิ่งต้นไม้ที่ได้มาอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค นี่เลยนะคะทุกคนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนั่นเองค่ะ นี่อันนี้คือกลับมารีวิวบ้านต่อแล้วทุกคนออกมาแล้วนะคะ จาก sandbox เมื่อกี้เนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำอ่างกว้างนะคะทุกคนอ่างคล้ายๆดีไซน์แบบปกติเลยเนาะโอเคอ้าวปิดใส่เราอีกโอเคนะคะทุกคน ประตูชอบปิดใส่เรามากๆเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกันเลยดีกว่าค่ะ นี่บันไดเขาแอบจะหลายชั้นนิดนึงนะทุกคน มันเข้าไปไม่ได้เหรอทำไมมันเห็นมันแบบเป็นรอยๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ไม่เป็นไรเอาออกไม่ได้เอาออกได้แล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นสระน้ำชั้นสองนี่จะตื้นๆหน่อยๆนะคะทุกคนก็ไม่มีอะไรเยอะแยะเนอะ โอเค นี่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่นั่งกินลมชมวิวนั่นเองนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะไปเปิดที่ลับกันเลยดีกว่าค่ะ นะคะทุกคนให้ทุกคนนะคะเอาฝักบัวเมื่อกี้มาอ้าว เอาซินใบไปแล้ว อ้าวไอ้เมื่อกี้สีดำๆเมื่อกี้มันหายไปแล้วน่าจะแบบเราออกมาจาก sandbox นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเก็บใหม่กันนะคะ นี่ก็ให้ทุกคนนะคะเดินมาที่ชั้นสองนะคะ ห้องนี้เลยนะคะทุกคนที่มันมีห้องเดียวตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่ระเบียงอ่ะปิดใส่เราอีกแล้วประตูโอเค ที่ระเบียงนะคะทุกคนแล้วก็ นี่เลยเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็เก็บมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่กันค่ะทุกคน ซึ่งที่เราจะไปใส่นะคะซินก็ใบ้ไปแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้ว่ามันคือฝักบัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในห้องน้ำนะคะทุกคนฝักบัวนะคะไม่สามารถอยู่ในห้องครัวได้นะคะ โอเค ห้องน้ำก็อยู่ในบริเวณชั้นสองเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องข้างๆห้องสีชมพูเมื่อกี้เลย นี่เลยนะคะทุกคนถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยฝักบัวเขาจะพิการอยู่นะคะทุกคนก็เติมเติมใส่ให้เขาไป นี่เลยมาแล้วนะคะ ทุกคนห้องลับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยค่ะอุ้ยทุกคน อ่างยักษ์โอ้โหใหญ่มากเลยทุกคนแต่ว่าในอ่างนะคะมี สาหร่ายด้วยมีก้อนหินด้วยนะคะ Amazing นะคะทุกคนแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเข้านะคะไปเก็บเหรียญได้นะคะทุกคนนี่เข้ามาตามทางของซินเลยนะคะ ซึ่งซินก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเหรียญนี้เนี่ยเราสามารถนำไปซื้ออะไรได้หรือเปล่านะคะ นี่ค่ะที่ต่อไปก็จะลงมาทางนี้ได้เลยนะคะ ก็มาเก็บได้เลย ต่อไปนะคะก็จะอยู่บนเป็ดนะคะทุกคน เป็ดก็จะอยู่เป็นตุ๊กตาเป็ดนะคะ อยู่ข้างบนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเก็บกัน เหรียญนี้นะคะ ซินก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ แต่ว่าเขามีให้เก็บเราก็เก็บเก็บไปก่อนเลยนะคะ อุ้ยน่ารักมากๆเลยอะทุกคน อ่างยักษ์เลยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นที่รับแนวแปลกใหม่อีกนะคะ ทุกคนยังไม่เคยเจอแบบนี้ใน Livetopia เหมือนกันเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปรีวิว ห้างที่เขามาใหม่นะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ห้างนี้นะคะอยู่ข้างๆคาเฟ่เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวซินจะเข้าไปรีวิวกันเลยค่ะ นี่ อุ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นโมเดลโชว์นะห้าง อุ้ย สวยงามมากๆเลยทุกคน ดีงามมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย แอบแหลกๆนิดนึงนะคะ มีเพื่อนตามมาด้วยนะคะทุกคน โอเค อุ้ย อุ้ย สวยงาม อุ้ย อยากได้อะทุกคน เป็นรถเหรอ เป็นโมเดลรถเหรอทุกคน อุ้ย สวยอะ ซื้อได้ไหม โอเค นี้ก็จะเป็นโมเดลบ้านทั้งหมดนะคะทุกคน มีโมเดลสถานที่อะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโมเดลคนค่ะ นี่โมเดลบ้านสวยงามมากๆเลยนะทุกคน แต่ว่าซินแบบเกลือกับโมเดลบ้านไปหลายรอบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันเลยดีกว่านะคะทุกคน นี่เลย เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าชั้นสองจะมีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะทุกคน ชั้นสองนะคะ มีแบบเป็นสัตว์อะไรอย่างนี้ นี่เลยเป็นสัตว์แล้วก็มีต้นไม้อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะทุกคน ไม่แน่ใจว่าซินนะคะได้มาทุกคอลเลคชันหรือยัง แต่ว่าดูๆแล้วก็ยังไม่ได้มาทุกอย่างนะคะทุกคน แต่ว่าบางอย่างเนี่ยซินก็มีแล้วนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยซินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ